เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อไอสัตว์ กล้องพังนะครับพี่ซูเปอร์แมนกูหายไปเลยไม่เป็นไรนะครับ พากเรียวๆดิบๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะ วันนี้อยู่เกมCaishen Wins นะครับหรือว่าไอแปะของค่าย PG สล็อตนะครับ ราชานะครับของค่าย PG เลยยอดนิยมยอดฮิตตลอดกาลนะครับเพราะแตกได้รุนแรงมากๆเกมนี้นะครับ bet แบบว่าทุนน้อยๆก็แตกหนักได้เกมนี้คุ้มเลยนะครับแล้วก็เล่นไม่ยากแค่ผ่านกงล้ออย่างเดียวนะครับกงล้อมหาภัยแต่ดูทุนวันนี้ 10,000 วันนี้นะครับจะมาอัดหนักๆทุนแบบนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกด้วยสิ้นเดือนด้วยนะครับวันนี้สิ้นเดือนพอดีจะเป็นครั้งแรกเล่นไอ้แปะแบบกดหนักๆแน่นอนแต่กด bet ไหนนะครับซื้อเท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยและก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับง่ายๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ7รอบตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ joker นั่นเองนะครับเพื่อนๆคลายและ4เกม7รอบไอสัตว์9โมงยัน3ทุ่มมึงตื่นมามึง ปั่นสล็อตได้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆแต่ส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับทำความเข้าใจสล็อตกันนิดนึง สล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญเอาเป็นว่าใครสนใจนะจ๊ะคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมา ทุนหมื่นวันนี้ นะครับจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลย จะเล่นซื้อๆนะครับแบบหนักที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับวันนี้สิ้นเดือนพอดีนะครับทุนเยอะหน่อย เมื่อวานยังเล่นหลักร้อยอยู่เลยไอวิน <laughs> เดี๋ยวปั่นก่อนนะครับ มือสั่นอยู่เหมือนกันเนี่ยไปสัก50หมุนดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูลายก่อนส่วนใหญ่แปะที่กูเล่นนะแนวทางของกูนะครับยึด scatter กับ combo หลายสัก 2-3 ช็อตแล้วก็ซื้อ นะครับส่วนการซื้อเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับกดแบบไหน โอ้ยไม่ค่อยมาเลยลายคำนวณแบบนี้แย่เลยเนี่ย ไม่มั่นใจเลยอ่ะโอ้โหดูลายดิ ฮะ scatter มีไหม ยังนี่2ตัวไหลไหม เออุ้ยขาดเอ น่าปั่นได้นะน่ามีตัวคูณข้างนอกแปะ บอกอุ้ยแปะนอนแปะนอนมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับซื้อเลยอุ้ย3ตัวด้วยมา ไม้แรกเท่าไหร่เดี๋ยวเลื่อนดูก่อน 2,500 ไม่ไหวอะต่ำเกินทุนเยอะ80ดูดิ เท่าไหร่ 4,000 เหรอ ไป80ก็ได้มา80ก่อนไม้แรกนะครับเหลือไว้ 6,000 ซื้อแพงสุดเท่าที่แพงมาเบ็ด80มา ลุ้นกันตรงนี้ไอสัตว์เยี่ยวเหนียวแน่ โอ้โหมาผ่อนแถวนี้ แม่งดูการกดเอานะกูขี้เกียจอธิบายแล้ว โอ้โห14คนเดี๋ยวค่อยไปหมุนตัวบน แม่งเอ้ยมาหมุนทีละดอกทีละดอกเนี่ยกูไม่ค่อยชอบแปะตรงเนี้ย ตัวบนยังไงลูกตัวบนตัวบน มา14แล้วเหลืออีกเท่าไหร่อะ3ช็อต3หมุน เอ้ยโอ้โหอย่าผ่อนแถวนี้ดิใจหายใจคว่ำ16แล้ว18อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งไอ้ฉลุยนะครับฉลุยมาโอ้โหผ่านโว้ยเบ็ด80อยู่ที่ว่าจะจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ดอกแรกเค320โอ้โหไอ้สัตว์ไม่ไหลวะ ขอแปะนอนได้ไหม เอ้ยอย่าทะลึ่งดี เอ้ยบันไลแล้วกู โอ้โห ไอ้สัตว์ตอนนี้400เอ้า160ยังไง5,700โดนกู โอ้โหใจหายใจคว่ำว่องมา4-5 ดอก 6,000 คืนทุนบวกบางๆตอนนี้บวก 2,000 เหลืออีก4หมุน ประทัด3ดอก408โอ้โหตัวแรงไม่ออกวะ 1,600โอ้โหมีเหตุต้องให้เล่นต่ออีกแล้วนะครับเพื่อน นี่ 4,800 โดนกู 1,100ยังไงต่อ20,000ตอนนี้ โอ้โหมาจ่าย 4-5 ดอกหลัง 5,920 2หมุน 1หมุนตบไปหน่อย โอ้ตบ160เองเหรอ เคเอา1,100ยังไงต่อเอโอ้โหขาดเอกับชิง โอ้โห 1,520นึกว่าจะไม่จ่ายซะแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้ยมาจ่าย5ดอกหลัง ตอนนี้ 20,000ไอ้สัตว์พอเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ PG แข็งโป๊กๆเลยนะครับเพื่อนๆ กินได้ยากมากเมื่อวานก็ บวกมา600แล้วก็เสีย อยู่แบบนี้นะครับ 2-3 วันแล้ววันนี้นะครับนี่ไอ้แปะ แตกหมื่นนะครับทุนหมื่นได้หมื่นกว่าหมื่นพันก็พอแล้วนะครับใครจะว่าไงก็ช่างนะครับช่วงนี้ PG แข็งเหี้ยๆจริงๆนะครับเพื่อนๆโอ้โหนึกว่าจะไม่จ่ายแล้ววันนี้เบ็ด80หมุนนะครับ 10 20 คูณตันไม่ตกดำโอ้ยแม่งเงยน่ารักจริงๆแปะ นะครับเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกก็คีโอแปะนะครับเพื่อนๆง่ายๆเลยแต่เราต้องวัดนะ ถ้าตกดำก็ไม่ก็ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่อ่ะพูดง่ายๆนะครับ นี่บวกมา10,000นะครับสิ้นเดือนนะครับจัดให้สวยงามกับ Caishen Wins นะครับเพื่อนๆก่อนจากไปฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ